ผมรู้แล้วเขาเขาถือฝั่งเขาถือมือขวามาไง ผมรู้แล้วไอ้คนนี้มันตีผมแน่ มันเอาแน่ มันก็ เอ่อ พอใกล้พอมาถึงใกล้ตัวผมเนี่ยผมก็คำนวณแล้วแม่งตีคือมันก็ตีเข้าหัวผมเลยนะ
ครับ
เขาตีแบบเอาเอาผมร่วงเลยทีเดียวอ่ะผมรู้ตีปุ๊บผมก็กัน กันเอาเอามือซ้ายกันอ่ะก็เจ็บอ่ะก็เจ็บอ่ะยอมรับว่าเจ็บเลยแหละแต่ก็แต่ก็รู้ว่าต้องเจ็บอ่ะก็ก็ยอมอ่ะ
แต่ก็ต้องยอมแลก
เออแต่ก็หวดเลยพอพอผมรู้ปุ๊บผมก็หวดหวดสวนเข้าไปตรงนี้ตรงช่วงชายโครงอ่ะ โดนไปเยอะคนนั้นน่ะโดนไปเยอะ
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป อาจมีภาพและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า หกสิบ ปี ควรได้รับคำแนะนำในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมโกจังเงาะป่าพาตะลุยนะครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ที่เคยออกไปแล้วนะครับสอง อี พี นะครับ พี่เบสเลิศบุญนะครับผมพี่เบสเลิศบุญสวัสดีครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ครับผมก็ ผมก็ห่างหายจากการทำคลิปสัมภาษณ์ ก็ไปนานพอสมควรนะครับ แล้วก็มีโอกาสนะครับ ได้คุยกับพี่เบสนะครับ แล้วสอง อี พี ที่พี่เบสเคยเล่ามาเนี่ย มันจะบอกว่าไงอ่ะ มันมีแต่ผลเสียนะพี่
มันมีแต่โดนมันมีแต่โดนนะ
มีมันมีแต่โดน ก็เลยถามพี่เบสว่าพี่เบสเคยได้ไหม พี่เบสบอกว่าก็เคยได้ ก็เลยบอก ขอร้องอ่ะ พี่ ลองมาเล่าตอนได้ให้ฟังบ้างไงว่าเป็นยังไงนะพี่เนาะ
ไอตอนได้กับกระเทยหรือว่าได้กับผู้หญิง
เอาอะไรดีอ่ะโอ้โหพี่กระเทยถ้ากระเทยนี่ยอดยอดคนเลยนะพี่นะยอดชายเลย
<laughs> อ่าอันนี้ว่ากันเล่นๆว่ากันเล่นๆเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเนี่ยอธิบายไอ้ไอ้เขาฟังหน่อยฝั่งเนี่ยว่าฝั่งนู้นเนี่ย
ขำๆ
ตอนนี้เรานั่งอยู่เอ่อ
ตอนนี้เราเราอยู่ไหนพี่เดี๋ยว
ท่าน้ำนนท์ฝั่งบางศรีเมืองนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าน้ำนนท์ฝั่งบางสีเมืองนะพี่เนาะ
อ่าฝั่งบางศรีเมือง
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เบส
เนี่ยถ้าถ้า
ขยับ เดี๋ยวพี่เบสขยับมาหน่อยพี่
ถ้า ถ้าข้ามเรือไปหน่อยเนี่ยฝั่งนู้นน่ะก็จะเป็นฝั่งหอนาฬิกา
อ่าครับผม
ก็จะเป็นฝั่งที่เลือดบุญนั่งกันอยู่เมื่อก่อนแต่วันนี้
อืมฝั่งจะเป็นฝั่งนู้นนะครับ
แต่วันนี้เรือนหมดแล้วไงเราเลยเราเลยนั่งอยู่ตรงฝั่งบางศรีเมือง
ครับผม
อ่าครับผม
แล้วก็คือฝั่งนี้จะเป็นฝั่งบางสีเมืองนะพี่
ใช่ใช่ใช่
เวลาที่พี่ไปเรียนเนี่ย
ก็ข้ามเรือไป
พี่ก็ต้องข้ามเรือไปฝั่งนู้นถูกป่ะ
ใช่ใช่แล้วก็ไปรวมกันตรงนู้นฝั่งนู้นอ่ะฝั่งหอนาฬิกา
อ่าครับผม
อ่า
แล้วพอไปรวมกันแล้วยังไงต่อพี่
ก็เก้าโมงปุ๊บเก้าโมงปุ๊บเนี่ยเราก็จะ ใครไม่มาเนี่ยก็คือเหมือนตกแก๊ง
ตกแก๊งแล้ว
ตกแก๊งแล้วเราก็จะไปกันเลยเก้าโมง
ไปเรียนที่
ใช่แล้ว
จรัญ
เจ็ดเอ็ดเราก็นั่งสองศูนย์สามกันไป
จรัญเจ็ดสิบเอ็ด
อ่านั่งสองศูนย์สามกันไป
ก็คือแก๊งแก๊งเลือดบุญก็จะเป็นแก๊งสองศูนย์สาม
แก๊งนนท์ ใช่แก๊งนนท์ก็คือแก๊งใหญ่สุดแล้ว
ก็คือในละแวกของเฉพาะสองศูนย์สามสายนนท์
ใช่ใช่ครับ
ที่เป็นเลือดบุญนะพี่
ครับครับ
ครับผม แล้ว ถามมันต้องถามตั้งแต่เริ่มพี่
อ่า
นับตั้งแต่ที่เรามานั่งเลยมามามา มามาที่บางสี่เมืองนี่ใครมาส่งพ่อกับแม่หรือว่ามาเองพี่
มาเองเนี่ย ผมก็เดินมาบ้านอยู่ไม่ไกลจากท่าน้ำหรอกก็เดินมากัน
อ่า
ก็เดินมาแล้วก็ข้ามเรือแล้วก็ไปเจอเพื่อนฝั่งนู้นอะไรอย่างเงี้ย
พอข้ามเรือปุ๊บไปฝั่งนู้น
อ่า
เคยเคยไหมพี่พอข้ามเรือไปปุ๊บแล้วมีเรื่องเลยมีไหม
ก็บางทีก็ออกมาจากบ้านนิดเดียวก็มีแล้ว <laughs> ยังยังยังไม่ทันถึงท่าน้ำเลยก็ซัดกับเขาแล้ว
ยังไม่ได้ไปไหนเลย
ยังไม่ยังไม่ถึงไหนเลยแล้วก็เดินออกมานิดเดียวก็เจอแล้ว ก็
ต้องงั้นต้องถามงี้พี่ พอออกจากบ้านมาเนี่ยณจุดตรงนี้นะบางสี่เมือง
อ่า
เจอใครบ้างพี่
ท่าน้ำนนท์นะเมื่อก่อนมันก็จะมีหลายโรงเรียนที่นั่งกันอยู่อะผมผมผมจะไม่ขอเอ่ยชื่อเขาแล้วกันเพราะว่าเมื่อก่อนก็จะเล่นกันแบบ
ครับผม
ตะตะเลิดกันไปหมดอะ
ก็คือมีในแก๊งสี่คิงอยู่มี
ก็ อันนี้ผมไม่เอ่ยดีกว่าเออเดี๋ยวมันไปพาดพิงถึงเขาเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเป็นประเด็นอะไรกันอะไรเงี้ย
อยากจะพาดพิงไปอ่าครับผม เดี๋ยวจะประเด็นดราม่าอีก
อ่าใช่ใช่ใช่
ครับผม
มันมันไม่ดีมันไปพาดพิงถึงคนอื่นในทางที่มันลบอ่ะเขาเขามันมันก็จะดูว่าเราแบบเฮ้ยเราพูดไปอย่างนั้นเพื่ออะไรอะไรเงี้ย
ครับผม อ่า
มันมันมันเป็นการที่ไม่ให้เกียรติคนอื่นเขาอะ
ครับ
เอางี้ดีกว่า แต่ถ้าถ้าที่ผมจะเล่าวันนี้ก็คือแบบ ต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรใช้วิจารณญาณนะว่าผมโกหกหรือเปล่าหรืออะไรเรื่องจริงหรือเปล่าเพราะว่าสิ่งที่ผมทำลงไปเนี่ย
ครับผม
ผมบอกเลยว่า แม่งเกินคนอ่ะแต่ผมจะเล่าไล่ฟังเรื่องหนึ่งแม่งเกินคนจริงๆอ่ะผมบอกตรงๆอ่ะ
เป็นไงพี่เหตุการณ์
เหตุการณ์นะผมอ่า ก่อนอื่นต้อง เราจะไม่พูดถึงชื่อโรงเรียนเขานะ
เราเราไม่ไม่ได้เอ่ยถึงเหรอไม่เอ่ยถึง
อ่าเราเราไม่เอ่ยถึงชื่อโรงเรียนเขาแต่แต่บอกว่าเราไปทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็คือวันนั้นก็เลิกเรียนกันมาปุ๊บใช่ป่ะโรงเรียนนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆโรงเรียนผมแหละ ก็คือปกติจะก็จะเล่นกันมั่งอะไรอย่างเงี้ยปกติอะแหละ แล้วไอ้จุดที่ผมโดนวันนั้นผมก็ มันก็จะมีเขาพวกเหมือนก็เขาก็ดักรอพวกผมมาแหละ
ครับผม
พอผมเจอปุ๊บผมก็อ่าโดดลงไปกันปุ๊บก็ชักมีดโบวี่ออกมาเหมือนเดิมมาแหละผมก็พกมีดของผมเหมือนเดิมโบวี่ของผมอ่ะ แล้วคราวนี้ ไอ้ตรงถนนจรัญน่ะมันจะเป็นถนนสี่เลนใช่ไหมฝั่งฝั่งฝั่งละสี่เลน
ครับผม
ฝั่งละสี่เลนปุ๊บผมก็ข้ามไปข้ามไปถึงเรียนเขา แล้ว <coughs> พอใกล้ถึงหน้าโรงเรียนแล้วแหละ ผมรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรมาโดนหัวผมอะ แบบผมสลบลงไปเลยนะแบบคือ ต้องอธิบายก่อนว่าคำว่าสลบเนี่ย มัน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 เป็นประมาณว่า เรารู้สึกตัวนะรู้สึกตัวนะแต่กำมีดอยู่อ่ะคือคือล้มลงไปเลยอ่ะแล้วมีรุ่นน้องอยู่คนหนึ่งอ่ะ ผมได้ยินเสียงอ่ะได้ยินเสียงว่าพี่เบสโดนยิงเบสโดนยิง มันก็เข้ามาประคองหลังผมไว้ แต่ตอนนั้นน่ะผมรู้ว่าผมไม่ได้โดนยิงแต่ผมโดนหินแต่ผมรู้ว่าผมโดนหิน
ครับ โดนอ๋อโดนหินไม่โดนโดนยิง
อ่า แล้วผมผมก็แต่งตัวสไตล์นี้แหละเนี่ยเสื้อยีน
ครับ เสื้อยีน
ตาไฮเทคแล้วก็รองเกงยีนอะไรประมาณนี้แหละ ก็คือไปปุ๊บ ผมผมก็รู้สึกตัวนะแต่แต่คือคำว่าสลบอ่ะมัน มันไม่มีแรงอ่ะคำว่ามันไม่มีแรงอ่ะแต่กำมีดอยู่นะ ทุกคนก็มาพยายามดึงมีดจากมือผมอ่ะผมก็ไม่ผมก็ไม่ยอมให้ให้ให้ดึงอ่ะ
อ่า
คือคือคือรู้สึกตัวเรารู้สึกตัว
ครับพี่
แต่ตอนนั้นอ่ะคือคือคือผมข้ามถนนแปดเลนมันนะ
ครับ
ไอ้ถนนฝั่งเนี่ยผมสี่เลนแล้วก็ถนนฝั่งเขาสี่เลน ตอนนั้นเราไปอยู่ไปอยู่ฝั่งโรงเรียนเขาแล้ว แล้วมีแฟนผมมาตอนนั้นก็ มัน มันเรียกชื่อผมมาไอ้วี่ไอ้วี่ไอ้วี่เออนั่นแหละผมถึงดึงผมถึงยอมมันดึงมีดออกจากจากมือผมได้ แล้วไอ้ตอนที่กลับเนี่ยผมก็รู้สึกนะมันมันลากผมกลับไปนะถนนแปดเลนนะ มันลากเอาผมเข้าปีกอะอย่างเงี้ยแบบ ลากผมกลับไปเลยอะ คือลากเลยอะ คือผมแบบ แล้วพอไปถึงฝั่งเนี่ยปุ๊บเนี่ย ก็ผมก็เริ่มเริ่มรู้สึกตัวแล้ว เริ่มมีแรงแล้วอ่าคราวนี้ก็ เหมือนแบบเต็มที่แล้วแบบไอสัตว์มึงทำกูงี้เหรอมึงทำกูงี้เหรอ
เดือดแล้ว
เดือดแล้วก็คือผมก็ถอดเสื้อเลยถอดเสื้อเลยถอดเสื้อยีนออกปุ๊บ ก็ ก็คือไม่มีเสื้อข้างในอ่ะคือแบบถอดเลยแล้วเลือดแม่งก็แบบเต็มตัว เลือดเต็มตัวแบบยันรองเท้าให้เทครองเท้าให้เทคผมสีน้ำตาลแม่งกลายเป็นสีแดงหมดเลยแบบ แดงหมดเลยอ่ะ แล้วผมก็ข้ามข้ามกลับไปอ่ะไปถึง ไปถึง ฝั่งไอ้ฝั่งเกาะกลางปุ๊บเนี่ยเจอรุ่นน้องอยู่คนหนึ่งมันถือมีดมา อ่ามันเป็นหัวตัดซูเปอร์ผมบอกเฮ้ยมึงเอามีดมาให้กูนี่บอกมันบอกพี่เบสพอแล้วครับบอกเอามาให้กูนี่ไอสัตว์เอามาให้กู มันก็มันก็เกรงๆผมเออผมก็ดึงมาปุ๊บ ผมก็เดินข้ามไปแบบเหมือนแม่งเหมือนคนบ้าคือคือคนสลบไปรอบหนึ่งอ่ะ คือคนมันคิดว่า
เด็กเริ่ม
ไอ้ไอ้เนี่ยแม่งคนคงหมดฤทธิ์แล้วอ่ะแบบ
มันเป็นไงพี่เห็นเลือดแล้วมันมันมันยังไงมัน
โหแม่งแบบ แม่งยิ่งไม่ได้อ่ะเราเราโดนแล้วมัน ยิ่งโดนยิ่งเดินอ่ะไม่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 ใช่ไม่ใช่เดินยิ่งโดนยิ่งหนียิ่งโดนยิ่งเดินอ่ะ แล้วพอไปถึง อ่า ไอ้นะไปถึงไอ้ตรงนั่งเรียนกันว่าผมก็เห็นแล้ว ยืนอยู่ประมาณสัก เอาเอาเอา เอาคร่าวๆนะประมาณยี่สิบกว่าคนน่ะ
ครับผม
แล้วผมก็ไปยืนอยู่ยืนห่างจากเขาประมาณสักสิบกว่าเมตรน่ะ
ของเรานี่กี่คนพี่
คนเดียว ผมก็ยืนจังก้าอยู่คนเดียวไปยืนถึงหน้าโรงเรียนไอ้ตอนนั้นมันมันก็มีหลายคนแหละแต่แต่คือมันกระจายกันอยู่ไงแต่ตอนที่ไปเผชิญหน้ากันอยู่อ่ะคือมีผมคนเดียวยืนแบบจังก้าแบบยืนถือมีดอยู่อันเดียวอ่ะ
ไปคนเดียว ใช่
แล้วถอดเสื้อไม่เหมือนคนบ้าถ้าถ้าตอนนั้นนะแบบไอ้แบบ ช่วงที่คลิปมีคลิปมีกล้องมีกล้องกล้องเยอะแล้วนะแม่งภาพผมนะแม่งแบบแม่งเหมือนคนบ้าแบบว่ากำลังจะไปทำร้ายใครอ่ะ
ครับ ถ้าถ้าสมัยก่อนนะ
โอ้โอ้
ที่ถ้ามีกล้องวงจรปิดนะ
ใช่ใช่ถ้าจะเป็นสมัยนี้นะแม่งดังแบบ ชิ้นนี้มันคนบ้าแม่งมาจากไหนวะเนี่ย
ออกข่าวแน่
นั่นคือ <coughs> แล้วเขาเห็นผมปุ๊บเนี่ยเขาก็ยืนแบบเขาก็งงกันไอ้เชี่ยนี่มึงมึงยังฤทธิ์มึงยังเหมือนแบบผมก็คงคิดว่าเขาไอ้เชี่ยนี่มึงยังแบบจะเอาอีกเหรอ
ครับ
มึงมึงแบบสภาพมึงไม่ไหวแล้วนะแบบอะไรประมาณเนี้ย
แล้วฟังเขาว่าไงยังไงพี่พี่อาร์ม
ฝั่งเขาก็ มี มีอยู่คนเดียวที่ที่วิ่งเข้ามาหาผมนะ
ครับ
ผมเห็นแล้วคือเขาถือ เหล็กอะยาวประมาณสัก ท่อนแขนนึงได้ประมาณนี้แหละผมรู้แล้วเขาเขาถือฝั่งเขาถือมือขวามาไง ผมรู้แล้วไอ้คนนี้มันตีผมแน่มันเอาแน่ มันก็ เอ่อ พอใกล้พอมาถึงใกล้ตัวผมเนี่ยผมก็คำนวณแล้วแม่งตีคือมันก็ตีเข้าหัวผมเลยนะ
ครับ
เขาตีแบบเอาเอาผมร่วงเลยทีเดียวอ่ะผมรู้ตีปุ๊บผมก็กัน กันเอาเอามือซ้ายกันอ่ะก็เจ็บอ่ะก็เจ็บอ่ะยอมรับว่าเจ็บเลยแหละแต่ก็แต่ก็รู้ว่าต้องเจ็บอ่ะก็ก็ยอมอ่ะ
แต่ก็ต้องยอมแลก
เออแต่ก็หวดเลยพอพอผมรู้ปุ๊บผมก็หวดหวดสวนเข้าไปตรงนี้ตรงช่วงชายโครงอ่ะ โดนไปเยอะคนนั้นน่ะโดนไปเยอะโดนโดนไปเยอะอ่ะผมเอาคืนได้วันนั้นแหละ
ก็พอโดนปุ๊บก็เอาคืนทันควันเลย
ทันควันเลยทันควันเลยเดี๋ยวนั้นเลยแบบสลบไปแล้วอ่ะสลบไปรอบนึงอ่ะ
อ่าแล้วแล้วฝั่งเขาพี่ที่
แต่ ก็กระเจิงไปไง
ก็หนี
ก็แตกไง
ก็แตกแตกเหมือนกัน
แตกแตกคือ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 ต้องไปคือคือผมแบบ ล้าวลานอ่ะ
พอเราลุกบ้า
ใช่คือแบบ แม่งไม่หยุดอ่ะคือถ้าถ้า ถ้าโดนแล้วแม่งไม่ได้เลยอะแบบ
อืม
อันนี้ก็
เราเราเล่นลูกบ้าเหรอพี่วันนั้นเราลูกบ้าเลยเพราะมันเห็นเลือดด้วยป่ะ
ใช่ใช่มัน
ความรู้สึก
มันเหมือนแบบถ้าเราเจ็บแล้วมันไม่ได้คือแบบถ้าโดนปุ๊บเนี่ยแม่งมันมันไม่มันมันต้องเอาคืนอ่ะ ในนาทีนั้นนะในในในนาทีที่เป็นพวกอาชีวะนะแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วคือแบบ มันก็ความคิดมันมันก็เปลี่ยนไปแล้วเมื่อก่อนมันโดนมัน
ครับ
เลือดร้อนประมาณนั้นแหละ
วัยรุ่นนะพี่นะ
อ่าใช่
แล้ว ถามกลับอ่ะพี่ แล้วเคยไปเล่นใครไหมพี่ในลักษณะที่ เราโดนวันนั้นอ่ะ
ถ้าโดนโหมันมันเยอะนะ
เอาเขาแบบเลือดเลือดแตก เลือดออกอะไรเงี้ยมีไหมพี่
มันก็มีเยอะนะถ้าถ้าไอ้แบบนั้นอ่ะ แต่เดี๋ยวเอา เล่าไอ้ไอ้นี่ดีกว่า มีงานเจ็ดเจ็ดสี่คอนเสิร์ตอยู่งานหนึ่งอ่างานเจ็ดสี่ก็แต่
งานเจ็ดสี
แต่ไม่ใช่งานไอ้ที่ไปเจอเหลิมศาสตร์นะคนคนละงานกัน
ครับผม คนละงานกันไหม
ก็งานนั้นมันก็ไม่ถึงกับตีอะไรกันรุนแรงหรอกแต่คือแบบ ก็เกือบโดนอ่ะแต่จะมีสหเข้ามาช่วยไว้
ช่วยเรา
อ่าสหสหเข้ามาช่วยเราไว้ ก็คือประมาณว่า เราเนี่ย ตรงนั้นก็ขึ้นไปเจ็ดสีอะไรประมาณนี้ปกติก็พอเลิกพอเลิกงานปุ๊บเนี่ย
ครับ
กำลังกำลังจะลงกำลังจะลงมาจากห้างกำลังจะเดินลงมาจาก บันไดเลื่อน สหเขาก็บอกเฮ้ยพวกมึงเลิศบุญปะเนี่ยเราก็งงเฮ้ยทำไมมาถามอย่างนี้เออบอกใช่ครับพี่บอก
รู้จักด้วย
พวกมึงอ่ะเดี๋ยวพวกมึงอ่ะไปลงไอ้ลิฟต์ส่งสินค้าด้านหลังนะอ๋อทำไมอ่ะพี่ ทำทำไมต้องให้พวกผมไปลงอย่างนั้นน่ะ
อืม
เขาก็บอก มึงไม่รู้หรอว่าข้างล่างเนี่ยเขารวมหัวก็เล่นมึงกันบานเลยเนี่ยบอกอ้าวทำไมอ่ะพี่ มันทำไมเล่น ทำไมต้องมาดักเล่นผมโรงเรียนเดียวบอกก็โรงเรียนมึงมันเหี้ยเนี่ยทำเขาไว้เยอะไม่ใช่เหรอที่กูที่กูได้ข่าวมาเนี่ยทำเขาไว้เยอะเนี่ย เขาก็แบบเหมือนแบบรวมหัวก็เล่นโรงเรียนเดียวอ่ะ
เออ
แล้วสรุปแล้วอ่าโอเคผมก็เชื่อเพราะว่าก็ไม่อยากจะเสี่ยงลงไปอ่ะ
ครับผม
ก็พอไปถึงโป๊ะไอ้ไม่ไม่ใช่โป๊ะไอ้ อะไรเขาอะไรวะลิฟต์ส่งสินค้าด้านหลัง ก็วันนั้นเป็นงานงานพี่ปูแบ็คเฮด ก็เจอพี่ปูพี่ปูแบ็คเฮด พี่พี่ปูว่าเขาก็ขึ้นขึ้นลิฟต์อันเดียวกับผมเลยนะ
ครับ
ลิฟต์ส่งสินค้าด้านหลังอ่ะ นั้นเจอพี่ปูก็แบบเออแบบรู้สึกดีแบบได้ พี่ปูแกหล่อมากวันนั้นอ่ะ
รอรอพี่ปูทุกวันนี้ก็ยังรออยู่
หล่อมาก ตัวเล็กๆตัวเล็กๆนะ วันนั้นก็ได้สอหอช่วยไว้อ่ะถ้าไม่งั้นก็ยับไปถ้าเรือลงมาก็ยับแบบวันนั้นอ่ะ
แล้วขึ้นลิฟต์วันนั้นคุยอะไรพี่ปูไหมพี่
ไม่กล้าคุยเลยแกแกแกนิ่งไงแกนิ่งไม่อยู่กับผมเองผมแบบ
ผมผมเคยเจอแกครั้งหนึ่ง ตอนนั้นผมไปถ่ายหนังตุ๊ตุกูชาติ
อ่า
แล้ว วันนั้นเป็นวัน ปิดกล้องของพี่พจน์อานนท์ ก็ได้ไปเจอพี่ปูก็โอเครู้สึก happy ก็ได้ได้พูดคุย แต่ว่าตอนนั้นอารมณ์แกตอนที่ว่าตอนนั้นผมรับบทเป็นกระเทยไง
อ๋อ
แล้วผมแต่งเป็นกระเทยพี่แกก็นั่งหัวเราะ นั่งหัวเราะผมก็ใครหัวเราะอ๋อหันไปอ้าวพี่ปูแบ็คเฮด
อ่า อืม
อืมแต่มันก็
แล้วก็มีมีอีกงานหนึ่งไอ งานเจ็ดงานเจ็ดสีนั่นแหละไอ้ที่ ที่ผมไปกันก็ ไองานเนี้ยก็อาจจะเป็นงานที่แบบสหเขาเกลียดขี้หน้าผมหรือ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 ไงผมผมก็ไม่รู้นะ ว่าไอตอนก่อนขึ้นไปเนี่ย
ครับ
วันนั้นอ่ะเขาเขาจะให้พวกเด็กเด็กอาชีวะเนี่ย ขึ้น แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นสะพานลอยตรงตรงนั้นเป็นทางเชื่อมเลยผมจำไม่ค่อยได้แล้วแหละ
ครับพี่
แล้วก็จะมีพวกเด็กปกทพวกประชาชื่นพวก พวกตลิ่งชันอะไรเนี่ยก็คือต่อแถวกันเข้าเขาเขาให้ต่อแถวกันเข้าเนี่ย แล้ววันนั้นก็ส่วนมากเด็กกับชีวะมันมันจะใส่แว่นดำกันพวกคนส้นตีนอะไรเงี้ยแหละเออมันก็ใส่แว่นดำกันไป
อ่า
พวกผมก็ ถึงพบก็คือเข้าได้ทุกโรงเรียนอ่ะสี่ห้าโรงเรียนที่ก่อนหน้าผมนะเข้าได้ทุกโรงเรียนพอพอถึงโรงเรียนปุ๊บผมก็อยู่ข้างหน้า
ครับ
เขาถามว่ามึงเลิศบุญเหรอบอกใช่พี่บอกกูไม่ให้มึงเข้าอ่ะอ๋อทำไมพี่ไม่ให้ผมเข้าอ่ะก็ก็คือก็ก็คืองงเฮ้ยวันนั้นก็ยังดีๆอยู่เลยแต่แต่แต่เป็นพี่สหคนละชุดนั่นแหละแต่พี่สหแกดี เขาก็ถามว่าอ้าวผมก็ถามเอาทำไมไม่ให้ผมเข้าบอกเขาบอกว่าเขาตอบครับตอบมาคำเดียวพวกมึงแม่งกวนตีนว่ะบอกอ้าวพี่ทำไมพูดอย่างเงี้ย
เออ
บอกกูไม่ให้พวกมึงเข้าแล้วมึงทำทำไม
ไม่ชอบกูเฉย
เออก็คืองงแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ยพี่สหเขายังไงอย่างแกวะเนี่ยแต่แต่แต่แกน่ารักพี่สหแกดีแต่บางที ไอสิ่งที่แกพูดอย่างเงี้ยก็คือเราเราแม่งคงไปกวนตีนอะไรเขาว่าแหละแบบ
อืม
เราแม่งคงแบบเวลาเขาพูดอะไรเราไม่เรามันไม่ฟังไง
ครับ
เราจะรั้นอะไรเงี้ยบางทีเขาก็หมั่นเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าเขาไม่ได้ตรงนี้
แล้วสรุปแล้วได้เข้าไหมพี่
สรุป ก็ถามว่าทีพี่จะให้ผมเข้าปะเขาบอกกูไม่ให้มึงเข้า ก็ตอนนั้นผมก็อยู่คนแรกกันแหละเวลาไปดูเจ็ดเสงเจ็ดสีแล้วก็บอกก็เลี้ยวเลี้ยวกันปุ๊บเฮ้ยเขาไม่ให้เฮ้ยบอก พี่หันไปบอกเฮ้ยเขาไม่ให้ผมเข้าเว้ยก็เลี้ยวแบบแล้วผมเล่นตั้งแต่ตั้งแต่หลังเลิศบุญไปเนี่ยผมเล่นเล่นละไปหมดเลยอะเล่นละจนแบบสหอมแม่งแบบ <laughs> ไอสัตว์ได้เพิ่ง
คือคือแม่งแม่งปวดเลยอะ
ปวดเลยอะคือคือปวดเลยเล่นเล่นหมดจนตั้งแต่บนสะพานลอยเลยอะเล่นแบบ เล่นเลี้ยวเลยไม่ไม่ไม่สนเลยมึงจะลงจะไปโรงเรียนไหนคือเล่นหมดเลยอะ
เอาหมดเลย
เล่นหมดเลยเล่นเล่นจนแบบ เล่นจน โหแบบเล่นหมดอะคือ
แล้ว
เลิศบุญแม่งล้าวลานอะ
ถามนิดนึงพี่ ไอ งานเจสี่คอนเสิร์ตในยุคสมัยของพี่เนี่ยมันเป็นลานแจ้ง ลานลานแจ้งหรือว่าในในในฮอลพี่
มันมันมัน มันมันมันอยู่ในห้างครับ
ในฮอล
อ่าใช่ใช่ใช่
อ๋อคือคือสมัยพี่นี่ก็คืออยู่ในอยู่ในฮอลแล้ว
ใช่ใช่ครับ
แล้วมีไหมพี่ที่มันตีกันในฮอลตีกันใน
โอ้มีมีครับมีมี
ในนั้นอะ
ตีตีกันก็บ่อยบ่อยครับบางทีบางทีก็จับคู่สหอก็จับคู่ให้ซัดกัน
ให้ซัดกันในนั้นเลย
ให้ซัดกันในนั้นเลย ก็สนุกดีอ่ะ
เพราะมันมันไม่เหมือนกลางแจ้งใช่ไหมพี่กลางแจ้งยัง มีที่หนี
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าในฮอเนี่ยมันเมื่อในมันมันเข้าไปข้างในแล้วอะ
คือมันหนี
มันหนีไม่ได้เลย
มันหนีกันไม่ได้มันคือมันมันก็มันก็วนอยู่ในห้างแหละถ้าหนีอ่ะมันก็วกวนอยู่ในห้างอ่ะแหละ อะไรประมาณเนี้ย
แล้วถามความรู้สึกหน่อยพี่ ระหว่างคอนเสิร์ตกลางแจ้งกับในฮอเนี่ยพี่อันไหนอันตรายอันตรายที่สุดพี่
ถ้าถ้า
ในยุคสมัยนั้น
ถ้าเป็นเป็นไอ้พวก อ่ากลางแจ้งเนี่ยผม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 ยังไม่เคยไปสัมผัสนะเพราะว่าเพราะว่าไอ้
อ๋อ
ไอ้รุ่นนั้นนะมันมันมันห่างจากผมแค่ประมาณปีหนึ่งอ่ะ
ยุคกลางแจ้งนะ
ใช่ใช่ห่างจากห่างจากผมแค่ประมาณปีเดียวไงผมไม่ทันไงช่วงนั้นอ่ะ
ไอยุคกลางแจ้งนี่มาก่อนใช่ไหมพี่แล้วค่อย
มาก่อนมาก่อนครับ
เขาค่อยขยับเขยื้อนมาในฮอใช่ไหมพี่
อ่าใช่ครับใช่ครับ
โอ้ แล้ว พอเรียนจบมาแล้วเป็นไงพี่
ก็ มันก็ ถามว่าเรียนจบไหมผมผม ผม ผมไม่ได้จบนะที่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 เรียนบุญอะผมเรียนมาห้าปีอ่ะ ห้าปีแต่ผมไม่จบนะ
คนอื่นเรียนกี่ปีสาม
เต็มที่ก็สามปี
ของพี่อะ
ผมเรียนมาห้าปีเลย
จัดเต็มเลย
จัดเต็ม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 นี่เลย
ก็ทุกวันนี้ก็โรงเรียนก็เปลี่ยนแล้วใช่ไหมพี่เปลี่ยนชื่อแล้ว
เปลี่ยนชื่อเป็นไทยชีวะแล้วครับ
ไทย
ก็อยากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมมาแหละว่า
ครับ
เลิศบุญยังเปิดอยู่ยังเปิดการทำการเรียนการสอนอยู่ แต่บางทีที่แบบว่าออกออกรายการไปอย่างเงี้ยมันจะมีคนมาโจมตีบ้างว่าโรงเรียนผมเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยทรุดโทรมมั่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็คือว่าอยากให้ ไปสัมผัสดูก่อนอ่ะเราค่อยพูดนะอย่าอย่ามาแบบมาแบบมา พิมพ์พิมพ์อะไรอย่างเงี้ยมันเพราะว่าโรงเรียนยังเปิดอยู่ไง
ก็ยัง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 เปิดการสอนอยู่
ใช่ โรงเรียนเขายังเปิดอยู่ ถ้าจะมาแบบมาพิมพ์อะไรกันอย่างเงี้ยคือแบบมันมันไม่เฟี้ยวอ่ะ
ครับ แล้วได้เข้าไปโรงเรียนบ้างไหมพี่
ไปผมก็ผมก็ไปมาเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเกือบเกือบสองเดือนแล้วแหละผมก็ไปมา นานๆผมไปทีอะไรอย่างเงี้ย
เข้าเข้าไปเยี่ยมเยียนน้องๆครับพี่
อ่าใช่ครับ
โอเคครับพี่ก็วันนี้ก็ต้อง
เป็นก็ถือว่าเป็นเรื่องสั้นๆแล้วกันนะที่แบบ
ครับผมก็
อะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณนะครับพี่พี่เบสที่ว่าให้โอกาสมามามาเล่าเรื่อง
อืม
ในการได้มั่ง เพราะปกติก็จะตอนสอง อี พี ก็เล่าก็มีแต่เสีย โดนมาก็ บรรยากาศข้างหลังนะครับเป็น
อ่าถือถือถือว่าวันนี้มามาเก็บบรรยากาศมา
มาเก็บบรรยากาศ
มามาดูบรรยากาศเนี่ยเนี่ยให้ดูฝั่งนู้นว่าเมื่อก่อนเลิศบุญจะนั่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
เป็น ครับผมฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งหอนาฬิกา
ใช่ใช่ฝั่งฝั่งหอนาฬิกา
ของท่าน้ำนนท์นะครับแล้วก็ฝั่งฝั่งที่พวกเรานั่งอยู่เนี่ย
ใช่ครับ
จะเป็น
เป็นฝั่งบางสีเมือง
ฝั่งบางสี่เมือง
ใช่เพราะเพราะเด็กเลิศบุญจะเป็นเด็กบางสีเมืองเยอะ
ครับผม อืม ก็โอเคครับผมก็วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ พี่เบสโบวี่นะครับของ
อ่าครับผม
เลิศบุญนะครับที่มา ให้เกียรติมาเล่าเรื่อง
เรื่องสั้น
ใน สั้นๆในยุคอาชีวะนะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่เบสครับ
ๆครับครับผมครับผมครับผม
ครับผมแล้วก็ ก่อนจากกันไปก็ฝากช่องนะครับเงาะป่าพาตะลุยนะครับผมแล้วก็
อ่า
ขอบคุณสถานที่นะครับ
น้องโก้น้องโก้นี่น่ารักครับมาทีไรมีพระดีๆมาให้ผมตลอดเลย
อันนี้อะโชว์หน่อยอะ
ฮะ
เออ
ผมก็
ได้อะไร
เดี๋ยวก่อนนะ นี่อ่ะเดี๋ยวให้
อันนี้นะครับ
โชว์เองดีกว่านี่อ่ะ
หลวง หลวงปู่บุญนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับผมอันนี้เป็นหลวงปู่บุญก็ เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ ไหนๆก็แจกพี่แล้ว
อ่า
แจกผู้ชมบ้างดีกว่า
อ่า
ผม
เอาไง
ผมให้พี่ตั้งคำถามดีกว่าว่า
เอาไงดี
เอาอะไรดีเอาเอาเอาโรงเรียนพี่เลิศบุญ
อ่า เกี่ยวกับอะไรดีอ่ะ
อ่ะแล้วแต่พี่ตั้งอะเลิศบุญโรงเรียนเลิศบุญอะ เริ่มตั้งก่อตั้งพศอะไร
อ่าอ่าอ่าเป็น อ่าที่ที่หลังจากอวสมาเป็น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 เลิศบุญโดยตรงเนี่ย
ครับผม
พศอะไรดีวะ
ครับก็
อ่า
คอมเมนต์เดียวนะครับที่ตอบถูก
อ่าโอเคได้ได้ได้
ครับผมแล้วเดี๋ยว ถ้าเพื่อนๆตอบถูกเดี๋ยว หลังไมค์เดี๋ยวผมกระซิบถามพี่โบวี่ว่าพศอะไร
ครับครับผมครับผม
แล้วเวลาลงคลิปไปแล้ว เพื่อนๆคอมเมนต์ลงมา คนไหนตอบถูกนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะส่งไปให้นะครับ หลวงปู่บุญนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับเป็นเหรียญ เหรียญมันจะเป็นเหรียญทองแดงเป็นเหมือนโลหะ
อืมอืม
สวยครับผมถามพี่เลย <laughs> ถามพี่เบสได้สวยครับผม
ครับผมครับผม
ครับผมก็ วันนี้ผมและพี่เบสก็ต้อง ลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ก่อนจากไปครับ ก็ขอขอบคุณเสื้อของพี่หลัง
อ่าครับผมครับผม
อาชีวะทีวีนะครับ เป็นช่องต้นแบบในการทำเรื่องราวอาชีวะนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่หลังมากครับผม
ครับผมครับผม
ครับผมก็พี่เบสสวัสดีครับ
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
จากไปก็ฝากช่องนะครับ